เรื่องต่อไปชื่อเรื่องหลวงปู่สอนคนหลายใจ ด้วยเรื่องการปฏิบัติธรรมของเมืองไทยมีอยู่หลายสำนักหลายวัดทำให้ผู้คนเริ่มสับสนไม่รู้ว่าควรปฏิบัติตามแนวทางใดสำนักใดจึงจะถูกต้อง วันนี้ก็เช่นกัน หลังฉันเช้าเสร็จก็มีโยมเข้ามากราบและเรียนถามปัญหาคาใจกับหลวงปู่ โยมกราบเรียนว่า หลวงปู่เจ้าขา โยมเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมชอบกราบชอบไหว้ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ หลวงปู่ก็ตอบว่า อนุโมทนานะคุณนะ โยมไปปฏิบัติมาหลายสำนัก แต่งงที่ยังไม่ก้าวหน้ามาหลังเลยเจ้าค่ะ เวลาภาวนาพุทโธ บางทีพองยุบก็เข้ามาแทรก ครั้นพอเอาสติมาจับพองยุบ สัมมาอรหังก็โผล่มา ไม่รู้โยมจะทำอย่างไร จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้ว ไม่ทราบว่าสายไหนดีสายไหนไม่ดีเจ้าคะ หลวงปู่บอกว่า เฮ้อ คุณรู้จักเป็ดไหม โอ้ยรู้จักเจ้าค่ะ ทำไมเจ้าคะ เออ เป็ดน่ะมันบินเป็นว่ายน้ำเป็น เดินก็เป็นมุดน้ำก็เป็น แต่มันเป็นแบบไม่เก่งไม่สวย เดินมันก็เดินเป็นแต่ไม่สวยเหมือนไก่ ว่ายน้ำมันก็ว่ายเป็นแต่ไม่เก่งเหมือนปลา บินมันก็บินเป็นแต่ไม่เก่งเหมือนนก สำนักปฏิบัติธรรมมีมากมายหลายหลาก ต่างแบบก็ต่างทำต่างวิธีการ ล้วนแต่ทำตามความถนัด ทำตามจริตของตนเอง ของครูบาอาจารย์ แต่ทุกสำนักทุกสายก็รวมลงที่ความสงบ รวมลงที่ปัญญา รวมลงที่การรู้ธรรมเห็นธรรม ตามแบบตามแผน ที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งท่านสอน ถนนทุกสาย ล้วนมุ่งสู่เมืองหลวง หัวใจทุกดวงก็ล้วนมุ่งสู่พระนิพพาน ให้เดินถนนสายเดียวนะ จะเข้ากรุงเทพ ออกไปจากกาฬสินธุ์ไปถึงขอนแก่น ก็เปลี่ยนใจวิ่งไปทางเมืองเลย ไปถึงเมืองเลยก็วิ่งเข้าพิษณุโลก ออกจากพิษณุโลกก็เปลี่ยนใจไปกาญจนบุรี แล้วเมื่อไหร่จะถึงกรุงเทพ ทั้งๆที่ถนนทุกสายก็มุ่งสู่กรุงเทพ ก็เพราะเปลี่ยนใจ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หาถนนเส้นนั้น เปลี่ยนถนนเส้นนี้ ก็เนิ่นช้าเท่านั้น คุณเอ้ยถ้ากรรมฐานยังจัดเข้าในสมถะสี่สิบวิปัสสนาสองอย่างอยู่ กรรมฐานนั้นการปฏิบัติของสำนักนั้น ก็ถือว่าถูกต้อง อย่าเลือกว่าสายใดแบบไหน อย่ามีสาย อย่าไปสังกัดสายนั้นสายนี้ให้มันเป็นอัตตา ให้มันมีตัวมีตน เราปฏิบัติเพื่อทิ้งตัวทิ้งตน มีสายก็มีตนมีตนก็มีเรา มีเราก็มีพวกเขาพวกเรา เห็นว่าเราดีกว่าเขา เขาเลวกว่าเรา ถ้าคุณภาวนาพุทโธ แล้วเที่ยวไปเหยียดหยามพองหนอยุบหนอ ไปเหยียดหยามสัมมาอรหัง ไปเหยียดหยามนะมะพะทะ ว่าเป็นของเลวเป็นของไม่ดี ในเมื่อคุณยังไม่เคยปฏิบัติ คุณรู้หรือว่าไม่ดี คุณไม่รู้จักดีไม่รู้อย่างลึกซึ้งไปยังไม่ถึงที่สุด จะเป็นการไม่ให้ความเป็นธรรมแก่สำนักเหล่านั้นหรือ ธรรมะของพระบรมครูตรัสไว้มากมาย ตรัสให้คนต่างคนต่างโอกาสฟัง คุณไม่ต้องทำตามเสียทุกอย่างนี่ เลือกเอาที่ตรงใจเราตรงจริตเราเหมาะสมกับเรา แล้วปฏิบัติเดินทางเดียว อย่าเดินหลายทางมันช้า เข้าใจนะ เจ้าค่ะ แต่โยมจะแก้อาการที่พบอยู่อย่างไรเจ้าคะ หลวงปู่ตอบว่า ตั้งผู้รู้ขึ้นนะ ตั้งสตินะ รู้กับเดี๋ยวนี้รู้กับขณะนี้ แล้วดูความเปลี่ยนแปลงในใจ ดูคำบริกรรม อย่าทิ้งบริกรรม ตั้งสติดูคำบริกรรม เมื่อมันขาดสติไปหาคำอื่นๆ ตั้งสติแล้วดึงกลับมา เลิกเป็นกรรมฐานเป็ดเลิกเป็นกรรมฐานลอย ลอยไปหาคำนั้นลอยไปหาวิธีนี้ ให้มั่นใจในเส้นทางที่ครูบาอาจารย์นำพาพวกเราเดิน เข้าใจนะ อย่าเป็นกรรมฐานเป็ดนะ สรุปหัวข้อของเรื่องนี้ก็คือ คุณเอ้ยถ้ากรรมฐานยังจัดเข้าในสมถะสี่สิบ วิปัสสนาสองอย่างอยู่กรรมฐานนั้นการปฏิบัติของสำนักนั้นก็ถือว่าถูกต้อง อย่าเลือกว่าสายใดแบบไหนเลือกเอาที่ตรงใจเราตรงจริตเราเหมาะสมกับเราแล้วปฏิบัติ